กลายเป็นช่วงเวลาแห่งดราม่าเสียงโห่และการวิพากษ์วิจารณ์อันเผ็ดร้อนทันทีครับหลังจากที่พิธีกรบนเวทีประกาศคะแนนให้ตะวันฉาย พีเคแสนชัยมวยไทยยิมเป็นฝ่ายชนะไปแบบไม่เป็นเอกฉันท์โดยเสียงส่วนมากเหนือโจณัฐวุฒิป้องกันแชมป์วันมวยไทยในรุ่นเฟเธอร์เวทได้สำเร็จ เกมการชกในวันนั้นครับเราคงไม่พูดถึงครับเพราะว่าหลายสื่อยกเอาไปพูดในหลากหลายมิติหลากหลายแง่มุมกันแล้วเรียกว่าหมดสิ้นแล้วแต่สำหรับผลกระทบหลังจากไฟนี้ครับดูเหมือนจะมีคนกล่าวถึงอยู่น้อยครับเพราะชัยชนะของตะวันฉายในครั้งนี้ถูกแลกมาด้วยความปวดร้าวสิ่งที่เรียกได้เลยว่าทุกข์ทรมานใจซะยิ่งกว่าพ่ายแพ้ลงมาอีก สัญญาณขาดความมั่นใจของตะวันฉายเกิดขึ้นหลังจากที่ไฟแรกครับตะวันฉายชนะคะแนนลงมาแบบคู่คี่แต่กลับกลายเป็นว่าไปสร้างคะแนนความนิยมให้กับโจ ยิ่งโจให้สัมภาษณ์ความนิยมยิ่งเพิ่ม พร้อมทั้งกระแสการโจมตีตะวันฉายในหลากหลายแง่มุมทั้งที่เกี่ยวข้องกับการชกมวยและก็ไม่เกี่ยว สร้างแรงกดดันครับปั่นประสาทกระทั่งตัวตะวันฉายเองเคยพูดในงานแถลงข่าวว่าชักไม่อยากเจอพี่โจซะแล้ว เราท่านก็พอจะจับพิรุธได้ว่าโจครับดูเหมือนจะเป็นพี่ชายของตะวันฉายมากกว่าคู่ต่อสู้ ความเก่งและความไม่มั่นใจครับส่งผ่านในรูปแบบเกมการชกที่ตะวันฉายออกอาวุธหลุดวืดอยู่หลายหน พอครบ5ยกครับเราก็ได้เห็นอย่างชัดเจนว่าตะวันฉายวิตกกังวล เพราะนอกจากในเรื่องของผลการชกแล้วยังมีเรื่องของเหล่ามวลมหารถทัวร์ครับที่รอถล่มกันอย่างเนืองแน่น เป็นดังคาดครับเพราะนอกจากเสียงโห่ในเวทีแล้วในโลกโซเชียลครับก็ล้อขยมและระบายความคับข้องใจใส่ตะวันฉายอย่างเต็มที่โดยที่เราท่านอาจจะลืมไปว่าตะวันฉายครับก็คือคนไทย พูดแล้วก็คิดเหมือนเรารู้สึกเหมือนกับเรา เอาจริงๆแล้วครับผมกลัวว่าชัยชนะในครั้งนี้กำลังจะทำลายนักชกที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์อย่างตะวันฉาย เรากำลังจะทำให้นักชกดีๆคนหนึ่งครับสูญเสียความมั่นใจความสามารถซึ่งเกิดจากการวิจารณ์ที่หนักหน่วงและไร้ขอบเขต พลังการทำลายล้างจากอาวุธของโจครับอาจจะไม่สามารถทัดเทียมได้เท่ากับความโหดเหี้ยมจากคีย์บอร์ดของเหล่าบรรดาแฟนมวยได้ ตะวันฉายครับโดนตำหนิราวกับว่าไม่ใช่คนไทยโดนตำหนิราวกับว่าทำผิดกฎหมายและประเพณีอย่างร้ายแรง ทั้งที่ชัยชนะในครั้งนี้เขาไม่ได้ตัดสินเองนะครับและมุมมองของแฟนๆมวยหลายๆฝ่ายครับก็แบ่งออกเป็น2ส่วน แต่พวกเราก็ทำราวกับว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นศัตรูทั้งที่เกมการชกมันจบลงไปแล้ว เพจของเราครับเป็นสื่อเล็กๆที่เป็นห่วงกับผลกระทบจากการวิพากษ์วิจารณ์อันโหดเหี้ยมในครั้งนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่รักความเป็นธรรม คุณก็น่าจะรู้ว่าที่ผ่านมาครับตะวันฉายโดนมาหนักเกินไปหรือไม่ และถ้าคุณเป็นแฟนของโจณัฐวุฒิคุณก็น่าจะรู้ว่าสุภาพบุรุษอย่างโจไม่เห็นด้วยกับวิธีการอันก้าวร้าวแบบนี้อย่างแน่นอน หวังว่ากรณีของตะวันฉายครับจะเป็นข้อศึกษาให้กับแฟนๆมวยได้ตระหนักว่านี่อาจจะเป็นการทำลายอนาคตของนักชกผู้มากไปด้วยพรสวรรค์อีกคนหนึ่ง เรื่องนี้มันจบได้ครับ ถ้าเราดูกีฬาอย่างรู้แพ้รู้ชนะและมีสปิริต เหมือนอย่างที่โจครับที่มักจะยอมรับกับเกมการชกเสมอ ไม่ว่าจะจบลงในแบบไหน คลิปนี้ครับขอ save ตะวันฉาย หวังว่าจะกลับมาเข้มแข็งแต่โดยไวนะครับ ส่วนโจครับ คุณคือสุภาพบุรุษมากเลยครับ